ก็เรียนเนี่ยก็ได้รู้วิธีแบบเบื้องต้นและวิธีที่ถูกต้อง
อืม ค่ะค่ะ
ครับ คือแบบเราก็ยิง ad ไปแล้ว แต่ว่าก็ไม่โดนเหมือนเสียตังค์ฟรีๆอะครับ
<chuckles> ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยแบบลองเข้าคอร์สนี้ดูว่าเป็นยังไงอยากให้มาลองดูครับ
อืม
ก็คือมันใช้ได้จริงและโค้ชเนี่ยพูดง่ายจับมือทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ เป็นกันเองมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟาดินครับ
พี่ฟาดิสนะคะตอนนี้คือทำอะไรอยู่คะ
ครับ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ครับ อยู่
อืม
นักศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะเศรษฐศาสตร์ปี4ครับ
อา ค่ะค่ะได้ข่าวว่าตอนนี้คือจะมาสานต่อธุรกิจให้กับคุณพ่อใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างคะหลังจากเรียนไป1 วันแล้ว
ก็เรียนเนี่ยก็ได้รู้วิธีแบบเบื้องต้นและวิธีที่ถูกต้อง
อืม ค่ะค่ะ
ครับ คือแบบเราก็ยิง ad ไปแล้ว แต่ว่า ก็ไม่โดนเหมือนเสียตังค์ฟรีๆอะครับ
<chuckles> ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยแบบลองเข้าคอร์สนี้ดูว่าเป็นยังไงเรียนแบบลงมือจริงอะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ทำให้รู้ว่าอ๋อ
จับมือทำจริงเลย
ใช่เราทำวิธีผิดอยู่นะ
ค่ะ อ๋อคือที่ผ่านมาเหมือนว่า เดินผิดทางอยู่
ใช่
<chuckles> ค่ะก็คือพอ1 วันผ่านไปแล้วเนี่ยสามารถรู้ step และขั้นตอนที่ถูกต้อง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอืมโอเคสามารถต่อยอดนำไปใช้สำหรับธุรกิจของเราได้เลย
ใช่ ได้ครับไม่ใช่ว่าแค่อสังหานะก็คือถ้าเราจับดีๆเนี่ยมัน
อา ค่ะ
สามารถไปได้หลายธุรกิจเลย
ได้ คืออยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่อยากจะลงคอร์สนี้แล้วยังลังเลอยู่บ้างนะคะ
อยากให้มาลองดูครับ ก็คือมันใช้ได้จริงและโค้ชเนี่ยพูดง่ายจับมือทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ เป็นกันเองมากครับ
ค่ะ โอเคยังไงฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ